อุ๋งอิ๋งคนเดียว ที่ใช้คำพูดแบบนี้ ใส่คำเว้าแบบไหน ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สู้ขู่สู้คนนะครับเด้อ มาพบพ้อกันในเวลาครับ ทางช่องไทยสีเกตชาแนล สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพี่น้อง แดดเปรี้ยงเปรี้ยง สิออกไปถ่ายคลิปข้างนอกกับบ่ได้ครับ แดดจัดจ้านเสียเหลือเกิน มื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ไปใส่เสียงเพชรชาวดิน เหตุเกิดตอนไปเช็คเสียงเช็คอันนี้นี่แหละครับ ไปใส่เสียงนี่ละ ก่อนที่จะไปใส่เสียง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเดินทางไปนี่ ออกจากหม่องพักหม่องเซาไปห้องอัด ยังบ่ทันได้กินข้าวน้ำท่ามปลา ก็ได้คุยกันสนทนากัน ทักทายโอทาปราศัยกันเป็นธรรมดาเนาะ คำคำหนึ่งที่ทนายเอถามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เข้าห้องอัดเทื่อนี้นี่ สิฮ้องไห้บ่ อีหลาน้อยตอบว่าจั่งใดครับ ร้องไห้จนชินแล้ว หลายผู้หลายคนเขาเฮ็ดอันนั้นชินอันนี้ชิน แต่อุ๋งอิ๋งไม่ใช่ครับ ร้องไห้จนชินแล้ว เว้าง่ายๆครับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ มีประสบการณ์เข้าห้องอัดมาเป็นสิบครั้งแล้ว สิบกว่าครั้งซะด้วยซ้ำ แม่นบ่ครับ ตั้งแต่เพลงคัฟเวอร์ ซิงเกิลของเจ้าของ คือเข้าห้องอัดนี่สิบกว่าครั้งไปแล้ว สมกับที่อีหลาน้อยว่านั่นล่ะ ร้องไห้จนชิน เพราะครั้งแรกก็ยังบ่ปานใด ครั้งที่สอง ครั้งที่สามมาร้องไห้หนักเพลงหยังน้อนี่ ก็จื่อบ่ได้ แต่ว่าไห้หนักอีหลีจนอัดบ่แล้ว จนได้ไปใส่เสียงใหม่ว่าซั่นเถาะ นั่นคือความกดดันครับ ความกดดันของเด็กน้อยคนหนึ่ง และกับทีมงานโปรดิวเซอร์ เพิ่นก็อยากให้ผลงานออกมาดี เพิ่นก็เลยเค้นเอาเรื่องรายละเอียดต่างๆ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็กดดันกับตัวเจ้าของนำ เรื่องของเรื่องคือเฮ็ดบ่ได้ มันเฮ็ดบ่ได้ตามใจที่เจ้าของคิด เลยร้องไห้ออกมา เพื่อระบายครับ เพื่อระบาย สิ่งที่มันอัดอั้นออกมา แต่การร้องไห้ทุกครั้งของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เฮ็ดให้เพลงเพลงนั้นน่ะได้รับกระแสนิยม หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวบ่ตกครับ สำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาช่วงหลังๆนี่ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งชินคือว่า แม้จะเข้าห้องอัด สี่ห้า ชั่วโมงนี่ เป็นต้นไปอุ๋งอิ๋งยังยิ้มได้ นั่นเกิดจากประสบการณ์ ประสบการณ์ที่คุ้นเคยกับห้องอัด ประสบการณ์กับการคุ้นเคย อ่า โปรดิวเซอร์นำส่วนหนึ่ง บ่ได้เกร็ง คือปล่อยตามสบายของโตเจ้าของเอง มันผ่อนคลายมากขึ้น ปล่อยวางมากขึ้น ใจมันก็เลยดี ในด้านการฮ้อง การร้องต่างๆ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์สูงแล้วผู้หนึ่งครับ มื้อนี้ก็ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจไปให้ครับ ว่าจะแล้วตอนไหน คาดว่าบ่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงเพิ่นว่า สี่ห้าโมงแลงต้องให้แล้ว เพราะหยังครับ ระยะเวลาการเดินทางมางานจากชุมแพห้องอัด มาอำเภอจตุรัสบ้านโนนค้อนี่ ประมาณร้อยหกสิบเจ็ดสิบกิโล มันต้องใช้เวลาครับ สำหรับการเข้าห้องอัดก็ต้องใช้เวลา ระยะทางการเดินทางก็ต้องใช้เวลา เพื่อหยังครับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งส่วนหนึ่งใจสิไปกังวลกับการเช็คเสียงเช็คซาวด์ ย่านบ่ได้พบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหน้าเวที นั่นคือส่วนหนึ่งของใจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮาสิเห็นทุกเทื่อครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเข้าไปในงานนี่สิออกไปหน้าเวทีไปพบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เพิ่นเข้ามาชมที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเพื่ออยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ถ่ายรูปได้มากที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้เหลือจากนั้นก็เป็นเวลาพักผ่อนกินข้าวน้ำท่ำปลาแต่งเนื้อแต่งตัวออกไปโชว์ในช่วงโชว์ของเจ้าของช่วงนั้นก็สิได้พบปะแฟนคลับ เอฟ ซี บ่โดนบ่นานเนาะในช่วงโชว์แล้วก็ในช่วงลำเรื่องถ้าบ่มีกิจอีหยังอีหลาน้องเองก็ได้ลำเรื่องครับได้ขึ้นฉากแต่สำหรับมื้อคืนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งต้องมาใส่เสียงก็เลยบ่ได้ขึ้นลำเรื่องเมื่อโชว์เสร็จก็ต้องรีบเดินทางมาพักผ่อนเพื่อให้ซุ้มเสียงเนี่ยมันดีขึ้นนั่นคือศิลปินระดับซุปตาร์ต้องทนุถนอมร่างกายแห่งในช่วงนี้เนาะอากาศแห้งแล้งฝุ่นกระลายเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแย่งนะครับเด้อช่องไทยสีเกต ชาแนล อยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนอย่าลืมอย่าพลาดครับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนี้คายอ้อไปให้กำลังแรงใจแรงเชียร์ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศและก็ล่าสุดวันที่สิบแปดที่สิฮอดจอดถึงนี่กลุ่มปิดครับไรอันกาดบัณฑิตมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแย้งพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม